ต้มมาม่าเจ้าอะนะ มาม่าเกาหลี เอ้ย ผอม ผอมก็ผ่อเอานะเจ้า แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้กิ๋นนะ ชัวร์พลัส ใผต้องก๋านสั่งได้นะเจ้า ดูเอาเน่อ ว่าสมศรีผอมหรือบ่ผอม ใครต้องการสั่งได้นะคะ เรามีขาย มากิ๋นด้วยกั๋น เดี๋ยวนี้บ่ได้กิ๋นนะ สมศรีจะทดลองผ่อ กิ๋นไป 60 เม็ด ดูว่ามันจะกลับมาอ้วนหรือเปล่า แถมอย่างมันหมดเลย <laughs> รอกลับบ้านสิ้นเดือนเจ้า กิ๋นไป 60 แล้วก็หยุด ต๋อนเนี้ยหยุดกิ๋นเพราะว่ามันมี แต่สมศรีมีขายตี้เมืองไทยนะ สมศรีจะกลับเมืองไทยเลยไง เลยบ่ได้สั่งมาเจ้า เลยเมื่อหลานส่งมา ค่าส่งมันแปง บอกก่อนว่ามันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ มันเป๋นยา ยาอะหยัง ยาดักจับไขมันน่ะ สมศรีก็อุ้มจ้า <laughs> กิ๋นข้าวได้หยังได้ตลอดต๋ามปกติเลยเจ้า ใครอยากสั่งทักข้อความนะเจ้า อันนี้แม่จะทิ้งหมูแล้วนะ Thank you มาก